ทักษิณยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยอะไรทำอะไรเขาไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่อย่างนี้นะครับทุกคนตายแทนหมดไม่ว่าจะเป็นหมอโรงพยาบาลตำรวจราชทัณฑ์ตายแทนทักษิณหมด
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยบ้านเมืองนี่เสียหายมากประชาชนเนี่ยนะครับในแต่ละภาคส่วนต่างก็มีความรู้สึกอย่างเดียวกันเนี่ยว่าคนคนหนึ่งเนี่ยที่ต้องคดีทุจริตและก็ยอมรับกับพระเจ้าแผ่นดินว่าทุจริตจริงและสำนึกแล้วแต่ไม่ยอมติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวนั้นทำไมในแต่ละภาคส่วนนั้นนะครับจะต้องเอาเกียรติภูมิของแต่ละองค์กรเข้าไปแลกให้กับสิ่งที่มันผิด ทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเนี่ยก็จะเป็นเหตุนำพา ให้คุณทักษิณจะต้องกลับไปสู่สถานะเดิม นะครับเหมือนไม่เคยรับโทษมาก่อน ก็ต้องกลับเข้าไปรับโทษนะครับส่วนในหมวดของทางเจ้าหน้าที่ก็อยู่ในส่วนของทางปปช. แพทยสภานั้นเป็นการมาตรฐานลงโทษ ในเรื่องวิชาชีพ ของทางแพทย์นะครับว่าเขาจะมีมาตรการลงทันขนาดไหน แต่ว่าที่จะดำเนินคดีทางอาญาต่อเกี่ยวบุคคลที่เกี่ยวข้องจะเป็นส่วนของทางปปช.แต่ว่าคำวินิจฉัยของแต่ละองค์กรนั้นเนี่ยมันจะมีผลนะครับที่แต่ละองค์กรเนี่ยจะต้องทำหน้าที่บิดพริ้วเป็นอื่นไม่ได้นะครับแต่ว่าองค์กรที่จะเอาคุณทักษิณ กลับเข้าเรือนจำอย่างรวดเร็วได้ก็คือศาลฎีกา
ผมไม่เข้าใจนะครับท่านจตุพรว่าทักษิณยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลย อะไรทำอะไรเขาไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่อย่างนี้นะครับทุกคนตายแทนหมดไม่ว่าจะเป็นหมอโรงพยาบาลตำรวจราชทัณฑ์ตายแทนทักษิณหมดมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยนะครับ
คือปัญหาก็คือว่าไอ้ความอึมครึมที่ทุกคนต่างก็ไม่มีใครรู้ ว่าความจริงคืออะไร มันก็เหมือนนะครับ คือความเป็น วิตกจริตหมู่ และก็กลายเป็นความเชื่อ เช่นเชื่อเรื่องไฟเขียว ทั้งที่ก็ไม่เคยเห็น นะครับไม่เคยได้รับรู้แต่ว่าก็ไม่มีอะไรพิสูจน์ได้ เชื่อไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
เชื่อไว้ก่อน ใช่
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยบ้านเมืองนี่เสียหายมาก ประชาชนเนี่ยนะครับในแต่ละภาคส่วน ต่างก็มีความรู้สึกอย่างเดียวกันเนี่ย ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยที่ต้องคดีทุจริต และก็ยอมรับกับพระเจ้าแผ่นดินว่าทุจริตจริงนะ และสำนึกแล้วแต่ไม่ยอมติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวนั้น ทำไมในแต่ละภาคส่วนนั้น นะครับจะต้องเอาเกียรติภูมิของแต่ละองค์กรนั้น เข้าไปแลกให้กับสิ่งที่มันผิด
นั่นน่ะสิครับนี่แหละ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าณขณะนี้เนี่ย นะครับพอสัญญาณแรกที่มาจาก กรรมการสิทธิ์ ที่ส่งไปยังผู้ตรวจการ ผมว่าบัดนี้เนี่ยคงจะได้เริ่มต้นกันเสียทีหนึ่งแต่อย่าไปประมาท อำนาจผลประโยชน์ นะครับอำนาจและผลประโยชน์เนี่ยอื่นใดเนี่ยเข้าไปตรงไหนมันก็พังตรงนั้น
ถูกต้อง
ปัญหาก็คือว่า กระบวนการของบ้านเมืองนั้นเนี่ย ที่ในแต่ละองค์กร นะครับว่าจะรักษาองค์กรกันไว้หรือไม่ นะครับหรือว่าจะเอาประโยชน์ ถ้าเอาประโยชน์องค์กรนั้นก็พังไป แล้ววันหนึ่งเนี่ยนะครับพอสถานการณ์เปลี่ยน คุณก็จะกลายเป็นผู้รับกรรมจากการกระทำของคุณที่ผ่านมาทั้งหมด
พูดถึงองค์กรแต่ละองค์กรเนี่ย วันนี้กกต.ค่ะ คว้ารางวัลยกย่ององค์กรคุณธรรมต้นแบบประจำปี 2567
สาธุ
ว่ามันขัดกับสายตาประชาชนนะ
กกต.ก็คือต้นตอของปัญหาทุกเรื่อง
ใช่ครับ
ความเป็นจริงกกต.ชุดแรกเนี่ยนะครับที่เป็นอดีตประธานศาลเนี่ย ท่านพูดเลยว่าจะไม่ยอมให้คนชั่วเหยียบบันไดสภา